สวัสดีค่ะ วันนี้เจอกับข้าวเม่าสาวนะคะ วันนี้เราอยู่กับ Fortune Mouse นะคะ <coughs> อยู่กับค่ายยูฟ่าสองสามเก้านะคะ ไม้ทุนหนึ่งแสนบาท เปิดหัวไปก่อนค่ะ เป็ดละห้าร้อยไปเลยค่ะ ขอหนักๆค่ะ วันนี้มาเล่นไม้หนักนะคะทุกคน กำไรสักแสนสองแสนก็เอาแล้ววันนี้ ยังไงยังไง อืม ไม่เป็นไร หลอกแต่จ่ายก็เอา อืม อืม มา มาสีโดสี หลอกไหม หลอก อืม ไปเบ็ดหนึ่งพันบาทเลยค่ะ อืม หนึ่งพันไม่โดดใช่ไหม หนึ่งพันไม่โดด สองพันห้าไปเลย มา ขอเน้นๆสักครั้ง เน้นๆสักครั้ง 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 น้องหนู น้องหนู อย่าทำเจ้ มา เออ มา ห้าหมื่นมา มาอีกห้าหมื่น หืม ขัดอีกช่องหนึ่งนะมึง อืม อืม โดดสักครั้ง โดดสักครั้งหน่อยลูก อืม มาสิ มาใช้ยานะใช้ยา ซูเปอร์ฟูมาแล้วมึง เจอกันหน่อย เต็มเต็มมาเลย ทอง โอ้โห ไม่เอาส้ม เอาทองทอง ทองทอง อันเนี้ย ทองทอง อันเนี้ย โอ้ หัวจะปวด โดดทั้งทีได้พันห้า มาดิ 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 เอาดิ มาสิ โดดอีกดิ อ่ะเถอะ เออ มา ก้อนโต มาอีกห้าหมื่น ยังอยู่ ยังอยู่ อืม <coughs> อืมอืม อืมอืม อืม อืมอืมไหลยาวเลยมึงไหลไปเลยอีดอก เออมา อืมไม่ลงวะ เรียบร้อย อืม อะไรวะ ก้อนโตมาดีก้อนโตมาดี โดดยากจังหนู โดดอีกสักหน่อยดิโดดอีกรอบดิ อืมสวย มาเออ อือหือ ขออีกห้าหมื่นเออโดดอืมพระไถยะพระไถยะพระไถหาอยู่นั่นแหละ ก้อนโตก้อนเดียวเร็ว ขอก้อนโตก้อนเดียวไม่ได้ไง เพิ่มเบ็ดไปดิ อือหือ อืม สู้ อือหือ โอเคมา ยังอยู่ยังอยู่ เออมา มาอีกนิดเดียวอีกนิดเดียว ขออีกหมื่นเดียว อีกหมื่นเดียวมาสิ สวย แสนแล้วมา พอเลยค่ะ อ้าว อื้อหือ โอเค เอาแสนเดียวก็พอแล้ว ขอแค่แสนเดียวได้แล้ว ปัดเศษก่อนนะคะทุกคน อืม ซึบ อ้าว โดด อื้อหือ โดดเป็นละร้อย ขอทองเต็มๆได้ไหม ว่าถั่วแน่ๆ ว่าแล้ว สามร้อย ไม่เป็นไรค่ะ เราได้มาแสนหนึ่งครบตามเป้าหมายของเราแล้วนะคะ เราปัดเศษทีนี้เราก็พอแล้วนะคะ ใครที่อยากให้น้องเล่นเกมไหนก็คอมเมนต์ใต้คลิป เอ้า ชิบหายแล้ว โอ้โห โอเคค่ะ เราเจอกันใหม่นะจ๊ะทุกคน วันนี้เราได้